สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนบ้านห้วยทรายอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านห้วยทรายค่ะคือจุดเช็คอินของโรงเรียนเราข้างหลังห้วยทราย ชุมชนและโรงเรียนของเรา มีผ้าไหมที่สวยมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่คือสวนหม่อนของโรงเรียนเรานะคะ
วันนี้เราจะมาเก็บใบหม่อนกันนะคะ
เก็บเก็บไปที่สามไปที่สี่ค่ะ
อันนามีเคล็ดลับมาบอกการเก็บใบหม่อน เก็บก่อนตะวันขึ้นนะคะ
เราจะมาล้างใบหม่อนกันนะคะ เราล้างเสร็จแล้วเราจะเอาไปตากแห้งนะคะ มาล้างกันเลยค่ะ เป็นนี้ค่ะ เราได้ใบหม่อนที่สะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตากแห้งกันค่ะ เราจะทิ้งไว้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ของเราดังต่อไปนี้ค่ะ
หนึ่งใบหม่อน
สองมีดและเขียง สามหม้อดินค่ะ น้องๆอยากรู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงใช้หม้อดิน เพราะเพิ่มความหอมของชาค่ะ
เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
ที่หนึ่งขีดเส้นกลางออกค่ะ ขั้นตอนที่สามเราจะนำมาม้วนกันเลยนะคะ ถ้าเราม้วนเสร็จแล้วเราจะนำมาหั่นค่ะ
อาหารเสร็จแล้ว
เราจะนำไปคั่วในหม้อดินกันเลยค่ะ
ใบหม่อนใส่ในหม้อกันนะคะ
รับความหอมของเรา
เราจะใช้มือคั่วชาค่ะ นี่ใบหม่อนเริ่มกรอบแล้ว โอ้โห ใบหม่อนเริ่มกรอบแล้ว
ค่ะเราได้ที่เราจะนำไปตากแดดกันค่ะ
อุ้ยหอมมากเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ชาใบหม่อนของพวกเรา มันหอมมากเลยนะคะ อยากให้น้องๆได้ลองชิมมาก มากเลยค่ะ